สวัสดีครับหมอ อือฮึสวัสดีครับ ไหนลองเล่ามา คือว่าเรื่องนี้มันเป็นความลับอะหมอ พูดได้หมดไม่ต้องกลัวหมอไม่จัด ถ้าพูดไม่หมดความคิดของคุณมันจะมาทับ โอเค ปีที่แล้วผมฟินลางานมาปีเป็นร้อยผมถ่ายปีแบบปีแบบปีแบบ อะไรก็ มาถึงก็ตั้งตะวันวูดเลย
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
มา เราก็มาอยู่กับเกม Phasmophobia กันอีกเคยเช่นเคย สวัสดีครับหมอกลัวคนเป็นผมจิตแพทย์ฮัลโหล
สวัสดีครับ
อะไรของมึงเนี่ยไอ้หนุ่ม มาเราอยู่ใน โหมด โหมดอะไรโหมดเดิม Insanity บ้านเดิมอ่าฮะ กับผีตัวต้องตัวใหม่แล้ว เราเจอผีอะไรไปบ้างนะ ล่าสุดเลยเจอ Banshee Banshee เสร็จแล้วก็ Wraith แล้วก็สปิริต แล้วก็ Poltergeist Poltergeist เสร็จแล้วต่อนะ Oni อ่ะฮะแล้วก็เต โอ้โหเราได้ไปเยอะอยู่กันนะเนี่ย แต่เรายังเหลืออีกโอ้โห my god ยังเหลืออีกโคตรเยอะเลยครับ เราจะไปตามหากันใน EP นี้กับผีที่เหลือมากมายก่ายกอง อย่ารอช้า อย่าชักช้า อย่า อยู่ใหญ่ เราไปเริ่ม เอ๊ะ เอ๊ะยังพ่อหนุ่มหน้ามนต์คนหลายใจคนนี้ไปแล้ว เราเอา นี่พ่อหนุ่มจมูกคิ้ว ผมเค้ว ผม อะไรอะไป มา เรามาอยู่กับรถคันเดิม เพิ่มเติมคือ 00.00 เหมือนเดิม กับ quest Parabolic ให้ผีพูดใส่ Parabolic ให้ผีเป่าไฟเสร็จแล้วก็ ทำให้สติตัวเองเหลือ 25 โหอันนี้ง่ายเลย <laughs> สติกูน่าจะเหลือ 25 แต่ขึ้นรถละ เฮ้ย ไม่ใช่ นะตาที่แล้วเราเอาของใหม่ไปใช่ปะเราไปหาผีด้วยของใหม่ เราจะตอนนี้ก็จะเอาของไปเหมือนเดิม โอเค อุณหภูมิข้างนอก 16 17 อ่าฮะ เราจะเอานี่เลย Spirit Box เราเอาไม้กางเขนไป การมันบีบคอเราเหมือนตาก่อนๆอุ๊ยอุ๊ยโอ้ย ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอย แล้วเราก็จะเอา กล้องไปดีกว่าตอนนี้ อ่าฮะเราจะเอากล้องไปเดี๋ยวเดินไปหาวางก่อนเลย Let's go อุ้ยนี่แหละเพื่อน ท้องฟ้าแจ่มใสจัดๆคือแบบเช้าแล้วไปกลับบ้าน เฮ้ยไม่ใช่ไปหาผี อู้ ขออนุญาตเข้าบ้านนะครับคุณผี มาเลยจ้า เมื่อกี้ได้ยินเสียงนะ แอบได้ยินเสียงนะ โอ้โหชาเจน ชาเจน โอ้ยอยู่นี่เลยใช่ปะ13 14ข้างนอกอะไร ข้างนอก16ชัดเจนเลยจ้า ไว้นี่เลยจ้า โอเคโอเคเพื่อนอยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้ หากดออกก่อนเผื่อมี จุดเล็กๆที่เรียกว่าความรัก
君の虜になってしまえばきっと。
<laughs> มึงหวานอะไรกับผีก่อนเดี๋ยวเขาก็บีบคอมึงหรอกไม่เอาของไม่เอาของ เฮ้ยเอาของก่อน ผมลืมไปเปิดไฟว่ะ เราต้องทำอะไรเป็น step step สิ่งที่เราจะเอาไป Spirit Box อ่ะฮะแล้วก็สมุดนี่เลย Spirit Box สมุด dot protector dot protector ว้าว อย่างแรกไปติด dot ก่อนปึ๊บ อุ้ยเพื่อนเขาติดเขาแตะเก่งจัดๆเลยว่ะ เฮ้ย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 อะไรอะไร เฮ้ยอย่างหลอนนะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น กูหลอนตัวเอง ที่เปิดไฟอยู่ข้างล่างที่เปิดไฟอยู่ข้างล่าง อุ้ยแตะเก่งจัดเลยว่ะผีตัวนี้ แตะไม่หยุด เอาของเพิ่มก่อนนะไม่เอาของเพิ่มก่อนนะ เช็คอีกทีมีหลอนหรือเปล่านะ กดห่อมีหรือเปล่านะ ไม่มี ก่อนไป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 ก่อน ไม่เชิงเงียบแต่เขาแตะประตูเก่งจัด เปิดไฟม่วงเอาไว้ส่องหน้าผี เขาแตะเขาชอบแตะ ผีตัวเนี้ย ว้ายแห่เลยมาถึงก็แห่เลย อุ้ยเหยียบแล้วเหยียบแล้ว เหยียบแล้วไม่มี งั้นเราพูดเลยงั้นเราพูดเลย วางเกลือไว้นี่ก่อนเผื่อ Where are you? Are you here? Are you? โอ้ย to the way to the way okay I love you baby ลาก่อนวิว ลาก่อนวิวอะไรมึงอะไอ้นุ่ม เมื่อกี้เขาพูดว่าเอาเขาพูด Spirit Box Spirit Box นะอ้าว นี่ผีที่เราเจอโหมีผีเยอะอยู่นะซ้ำอ่ะมีสปิริตมี Wraith ที่เราเจอ Wraith ไม่ใช่เพราะว่าเราเจอไปละ Poltergeist เอ้ยไม่ใช่เราเจอมันเหยียบเกลือ อุ้ยเหยียบแล้วเหยียบแล้ว หลอนเลยอะไรตอบดีหลอนเลย เอาของเพิ่มก่อนเอาของเพิ่มก่อนแต่เขาแกะเก่งอยู่นะ ออนเรียวไม่ออนเรียวต้องลองไฟเหรอ แต่เขาก็ไม่ค่อยทำอะไรเท่าไหร่ I love you ghost กูไม่รักมึงไอ้มนุษย์เฮ้ยไปตอบเพื่อน มันบอกว่าไม่รักผมอะ ผมเศร้านะ ผมเศร้านะเฮ้ยผมเศร้าผมเจอกระดูก เดี๋ยวนะมันไม่มี อุ๊ย แล้วเอาเลยจังหวะนี้ อุ๊ยอะไร เฮ้ย ฮะ ฮะ อุ๊ย เพื่อน โอ้โหชัดเลย เพื่อนเพื่อนเพื่อนมีผีตัว ใช้กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ใช่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วโอ้โหแม่งเอาใหญ่เลยเมื่อกี้ แล้วเอาเลยจังหวะนี้ อุ๊ยอะไร เฮ้ยฮะฮะ มันเป็นผีฝาแฝดเพื่อนมันผีฝาแฝด
Nice.
นี่ ผมคิดว่าใช่นะมันคือ The Twins The Twins เขาเป็นผีที่จะมีเหมือนอารมณ์เหมือนสองร่างอะ มีร่าง อุ้ย ร่างโตกับร่าง เฮ้ยเฮ้ยอะไร อุ้ยหลอกหลอกหรือยังไง หลอกหรือยังไง เฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ยเฮ้ยแล้วกูก็โลภซะด้วย แล้วกูอย่างโลภจังหวะนี้ อุ้ยใช่แม่งเอาสุด แม่งเอาสุด ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้เย็น อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งเอาสุดแม่งเอาสุด อืมไอ้ อุ๊ย เพื่อนมา มันโดนเกลือมันโดนเกลือ แล้วแม่งทัน แต่ไม่เออตาบอดมองไม่เห็นผม ไว้สมหน้าโกดคอมอนมาฆ่ากูนี่กูอยากตายกูอยากบีบคอตัวเองอ่ะ มาฆ่ากู เพื่อนหลอนเลย หลอนเลยจังหวะ หลอนจังหวะเนี้ย ทำอะไรผมไม่ได้หลอนได้ไหม มึงก็ได้แค่หลอกอะนะมึงอะไม่ได้บีบคอกูหรอก มึงไม่ได้บีบคอกูหรอกคิวมีฮัลโหล คิวมีฮัลโหล มาฆ่ากูอีผี อุ๊ย อุ๊ยมันเอาจริงเพื่อน มาฆ่ากูเดินมาเลย เป็นยังไง แล้วเดินอย่างช้า แล้วเดินอย่างช้าเลย ผมว่าไอ้ตัวนี้ตัวน้องมัน หรือว่าตัวพี่มันวะ พี่มันน่าจะแก่แล้วอะมันเดินถึงช้าขนาดเนี้ย <laughs> ไว้อีผีแก่ อีผีแก่ เฮ้ยเห็นไหมแต่มันทันเร็วมากเลยนะ คือแบบแป๊บแป๊บอะ แป๊บแป๊บเอาแป๊บแป๊บเอาอะ เหลืออะไรอีกอะเหลือรูปเหรอ เหลือรูป อุ้ย คือผมอยู่ไหนวะ วางเกลือไว้ตรงนี้แล้วกัน โอ้ยไอ้หลอน เฮ้ยผมเอาแล้วก่อน ผมขอไปเอาเกลือเพิ่มก่อน เชี่ย แม่งเหมือนโดนตอนที่มันเริ่มหลอกผมแม่งเหมือนโดนนวดอ่ะ เหี้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยฮะฮะฮะอ๋อสติผมหมดแล้วไม่ใช่ไม่หมดดิหมดตั้งแต่ขึ้นรถแล้ว อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ว่าทำไมคนนวดผมเยอะจังวะแม่ง เอาสุดอะไร คือแม่งเล่นกูสุดจัด อุ้ย อุ้ยเพื่อนเห็นว่ามันเร็วขึ้นมันเร็วขึ้น เนี่ยอันนี้คือตัวน่าจะเป็นตัวน้องตัวน้องดีดตัวน้องดีดอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ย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 โอ้ยกูจะตายอีกแล้ว โอ้ เฮ้ยตุกน้องอย่างเร็วอะ ไม่ได้เร็วหรอกแต่ก็ เกือบฆ่ากูแล้วไอ้ตัวน้องมันอะอะไรอะตัวพี่ตัวน้องอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยกูโลกไปหมดแล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้กูโลกไปหมดแล้ว ขอออกบ้านก่อนได้บ้าง โอ้ เราได้ เฮ้ยเราเหลืออีก quest นึงอะ เราเหลือ parabolic รูปก็เหลืออีกรูปหนึ่ง เหลือ parabolic อีกรูปหนึ่งโอเค อีกรอบหนึ่งไปอีกรอบหนึ่งไป อีกรอบหนึ่งนะเพื่อนๆเราจะนี่เลยจ้ะ เอานี้เก็บก่อนได้ปะ ปึ๊บ กล้องเสร็จสมัครต่อสมัครเสร็จนี่เลย มันน่าจะพูดนะเพราะมี2ตัว มันน่าจะพูดนะ เข้ามาเปิดไฟ เมื่อกี้มันเกิดในห้องตัวหนึ่งแล้วก็เกิดข้างนอกห้องตัวหนึ่ง นายน่ะ <laughs> นายก็คือทวินใช่ไหมล่ะ Hello Twin I love you โอ้ I love you โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเลย <laughs> กูไม่รักมึงก็ได้ เรื่องไง อุ้ย แอบเร็วแอบเร็ว แอบเร็วหรือยังไง หรือยังไง อ่าฮ่าอีพี่มันเอ๋ออีพี่อ่ะเอ้ยอีพี่หรืออีน้องวะ อีน้องมันเอ๋อมันเป็นเด็กอยู่ ก็ come on นี่มาฆ่ากูนี่เหรอ มึงก็ไม่ได้ซีหยอกกูหรอกนะขอโทษที <laughs> มึงก็ไม่เท่าไหร่อ่ะแล้วกูลืมฟังไงพาราโบลิก ก็พูด to talk เฮ้ยมันพูดแล้วเพื่อน พูดเสร็จแล้วไงต่อ วิ่งดิรออะไรอ่ะ เฮ้ยวิ่งดิ รูปครบไหม รูปครบ3ดาวหมด quest เสร็จโอ้โหเว้ย very good
สวัสดีครับ
มาเรามาอธิบายผีตัวนี้กันดีกว่า ผีที่เราเจอก็คือ ทวิน นิสัยของทวินนั้น ทวินเนี่ย เขาจะเป็นผีที่ ในนี้เขาจะเขียนว่าแบบเขาเรียกว่านะ ชอบ ทำอะไรพร้อมๆกัน อย่างไออย่างตอนเมื่อที่เราเจอไม่นานเนี้ย ที่เพื่อนได้ยินเสียงประตูมันปิดดังกรึมกรึมพร้อมๆกันเห็นปะ อุ้ยอะไร เฮ้ย ฮะ อันนั้นอ่ะ คือนิสัยเขาอีกแบบหนึ่งที่เราจะสังเกตได้ แล้วก็มี อีกแบบหนึ่งก็คือเหมือนเขาอะ โยนของในห้องเนี้ย แล้วก็ไปทำอะไรอีกที่หนึ่ง แบบพร้อมๆกันอะ ฮะ อุ้ย เพื่อน โอ้โหชัดเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้เย็น อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งเอาสุดแม่งเอาสุด แล้วก็มีจุดสังเกตหนึ่งก็คือตอนที่เขาล่าเราอะ มันจะมี จังหวะเร็วกับช้า และเดินอย่างช้า และเดินอย่างช้าเลย เฮ้ยเพื่อนเห็นว่ามันเร็วขึ้นมันเร็วขึ้น เนี่ยอันนี้คือตัวน่าจะเป็นตัวน้องตัวน้องดีดตัวน้องดีด ถ้าตัวไหนช้าก็จะเป็นผีอีกนิสัยหนึ่ง ถ้าไหนตัวไหนเร็วก็คือจะเป็นอีผีอีกตัวหนึ่ง มันก็คือ Twin หลักฐานที่เขาจะให้เราก็จะเป็น EMF 5 แล้วก็ Freeze Freeze ก็คือที่วัดอุณหภูมิถ้ามันติดลบ มันก็คือ freeze แต่ที่เราไปกดดูแล้วไม่ติดลบเลย แล้วก็ Spirit Box เราพูดปุ๊บ เขาเจรจาตอบกลับมาปั๊บ Are you โอ้ย to the way to the way okay I love you baby ลาก่อนวิวเฮ้ย ก็คือหลักฐานที่เราได้ก็คือ Spirit Box และนี่ก็คือ Twin ผีที่เราเจอในวันนี้
Nice.
Goodbye Ghost I love you นี่บอกรักผีก่อนกลับ ทุกอย่างเสร็จไปอย่างสมบูรณ์ quest เรียบร้อยรูป perfect เราได้รูปผีปะโอ้ยเราได้รูปผีด้วยตอนนั้นกูหลอนมั้งเฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ย ถ่ายแบบหลอนๆ ทุกอย่างครบแล้วก็ไปกันเลย แล้วผีที่เราคิดไว้มันถูกหรือเปล่า เอ้ย เราก็ ตอบถูกไปเป็นที่เรียบร้อย เย้ เธอหวินหวินหาหวินล่อกูเยอะอยู่นะ อีผี คลิปนี้ภารกิจแล้วก็ success ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไปด้วยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ